สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง Motorcycle Review อีกครั้งกันแล้วกันครับ ซึ่งวันนี้ฮะทางช่องขอนำพาทุกท่านนะครับ มาพบกับ สิบ จุดเด่นฮะที่ทำให้ Yamaha NMAX ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ น่าซื้อ เรามาดูกันเลยครับว่ามีจุดไหนบ้างนะฮะเรามาเริ่มในจุดแรกนะก็คือในตัวของเครื่องยนต์ครับ ตัวเครื่องยนต์นี่คือมาในพิกัด ซี ซี อย่างที่แจ้งไปครับ ก็คือในคลาสนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นั่นเองครับ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มาพร้อมระบบวาล์ว วี วี เอ ฮะซึ่งเป็นตัวช่วยในการที่จะไม่ให้กำลังตกในกรณีที่อยากจะเร่งแซงหรือว่าจะเปิดคันเร่งเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้ฮะวาล์วนี้ก็จะเปิดเพื่อเสริมกำลังเข้ามานะครับ ถือว่าเป็นข้อดีอีกหนึ่งจุดนะครับ มาจุดที่สองครับก็คือระบบเบรกครับ เนื่องจากว่าตัวเบรกนี่ก็มีความสำคัญในความปลอดภัยนะครับ ก็คือตัวเบรก เอ บี เอส นี้ทั้งล้อหน้าและก็ล้อหลังนะครับ มาพร้อมด้วย traction control ก็คือระบบเบรก เอ บี เอส ก็คือการทำงานการใช้เบรกแบบ หนักๆ ก็คือไม่ทำให้ล้อมันล็อกนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นตัวช่วยในการสร้างความปลอดภัย และอีกตัวหนึ่งที่มาเสริมให้อีกด้วยก็คือตัว traction control กรณีที่เราจะเปิดคันเร่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ กรณี มันเป็นการเสริม เสริมความปลอดภัยตรงที่ว่าไม่ให้ล้อหลังนี่คือหมุนเร็วกว่าล้อหน้าก็มันก็จะทำให้การหมุนฟรีของล้อนี่ก็คือมันจะไม่เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นก็คือเป็นข้อดีอีกหนึ่งจุด มาต่อที่ ตัวที่สามครับ ก็คือระบบ Y Connect ระบบ Y Connect ก็คือการเชื่อมต่อมือถือเข้ากับตัวโทรศัพท์ เอ้ยโทษที เข้าเชื่อมมือถือเข้ากับตัวรถนะฮะก็คือการ ดูฟังก์ชันไม่ว่าจะดูค่าความประหยัดน้ำมันดูการแจ้งเตือน การแจ้งระบบขัดข้องของตัวของรถนะครับ หรือว่าจะเป็นการแจ้งการ เข้าเช็คระยะอย่างเช่นแบตเตอรี่พร้อมหรือไม่พร้อมนะฮะหรือจะเป็นน้ำมันเครื่อง ถึงระยะเปลี่ยนหรือยังประมาณนี้นะครับ นี่นี่คือในส่วนของตัว Y Connect นะฮะก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกจุดหนึ่งนั่นเองและก็แสดงสถานะในการเราจอดรถตำแหน่งสุดท้ายหรือว่าดับเครื่องครั้งสุดท้าย รถเราจอดอยู่จุดไหนเราก็จะรู้นะครับ มาต่อที่ จุดที่สี่ครับก็คือระบบกุญแจก็คือตัวนี้ก็คือเป็นกุญแจระบบรีโมทนั่นเองนะฮะก็คือการพกพาการใช้งานมันสะดวกสบายครับก็คือไม่ต้องไปถอดเสียบให้มันยุ่งยากเพียงเราพกตัวรีโมทอยู่ในตัวในรัศมีที่ใกล้กับตัวรถไม่เกิน แปดสิบ เซนก็สามารถใช้สั่งการตัวตำแหน่งของกุญแจหลักได้นะครับ ก็คือเปิดใช้งานได้ง่าย ๆเลยนะครับโอเคครับนี่คือจุดที่สี่ มาต่อที่ ในจุดที่ห้าก็คือใกล้เคียงเลยครับก็คือการเติมน้ำมันอย่างที่แจ้งไปครับ เรานั่งอยู่ที่รถเราไม่จำเป็นต้องลงจากรถก็ได้ครับ เราสามารถเติมน้ำมันได้แบบสะดวกสบายนะครับ คือนั่งปุ๊บเราก็กดตรงนี้ เราก็สามารถ ให้ เขาเติมน้ำมันให้ได้เลยนะครับไม่ต้องลงจากรถนั่นเองนะครับ มาที่จุดที่ หก ครับ ขับขี่ได้ยาวๆ เพราะอะไรครับ ก็คือเนื่องจากว่ารถขนาด ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี การระบายความร้อนมันก็ต้องดีด้วยนะฮะ ก็คือตัวนี้ก็เสริมด้วยระบบหม้อน้ำซึ่งจะอยู่ฝั่งด้านขวาของเครื่องยนต์นะฮะ ก็คือมีหม้อน้ำนะฮะ ก็คือว่าระบายความร้อนได้ด้วยน้ำก็จะทำให้การขับขี่ได้ยาวๆนะครับนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับ มาจุดที่ เจ็ด ครับ กล่องเก็บของครับนี่นะฮะเวลาเราขับขี่ไปไหนมาไหนก็แล้วแต่ครับ การใส่สัมภาระนะบางคนนะฮะอาจจะเป็นอชอบพกพา สิ่งของเยอะๆอย่างนี้ฮะเราก็สามารถใส่ของได้ใต้เบาะนะฮะก็ถือว่าใส่เต็มที่ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีช่องเก็บของด้านหน้าด้วยนะฮะมีทั้ง แบบเปิดและก็แบบปิดนะถ้าด้านซ้ายก็จะเป็นแบบเปิดนะครับ ถ้าเป็นด้านขวาจะเป็นแบบปิดนะครับ ก็คือมีฝาครอบนั่นเองนะฮะตรงนี้โอเคครับ นี่คือความสะดวกสบายนะครับ ในกล่องเก็บของใต้เบาะแล้วก็ช่องเก็บของด้านหน้านะครับ มาต่อในจุดที่ แปด ครับ มีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ถือว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งสำคัญครับ เพราะว่าเวลาเราใช้รถอาจจะขี่ยาวๆนะแบตเตอรี่เราอาจจะหมดนะแบตเตอรี่แบตเตอรี่มือถือนะฮะเราสามารถชาร์จ แต่ว่าอาจจะต้องเพิ่มเติมการซื้อตัวแปลงเพิ่มเติมนิดหน่อยเท่านั้นเองเนื่องจากว่ายังไม่เป็นแบบ ยู เอส บี นั่นเองนะครับเราก็สามารถชาร์จแล้วก็วางที่ช่องนี้ง่ายๆครับ นี่คือความสะดวกสบายที่น่าสนอีกจุดหนึ่งครับที่มีในตัว NMAX สองพันยี่สิบสาม นะครับ และ จุดที่ เก้า ครับก็คือ รูปทรงดีไซน์นะครับ ก็ถือว่าตามที่ผมมองผมดูนะฮะตามที่เห็นด้วยตัวเองนะฮะก็ถือว่าดีไซน์ก็ถือไม่ใหญ่มาก แล้วก็ไม่เล็กเกินไป ก็ถือว่าอยู่ในรูปร่างที่กระทัดรัดนะครับ การขับขี่การทรงตัวการบังคับต่างๆ ก็น่าคิดว่าน่าจะทรงตัวได้ดีนะครับ แล้วก็ขับขี่ได้สนุกสนานนะพูดง่ายๆครับเพราะว่าอย่างน้อยถ้าเราขับรถและรถต้องเป็นหนึ่งเดียวกับเรานะครับ ก็คือการทรงตัวการขับรถการบังคับ การเลี้ยวการแซงอะไรก็แล้วแต่มันต้องไปกับตัวเรานั่นเองนะครับ มาเพิ่มเติมตรงที่ว่าในในเมื่อเรามีดีไซน์ต่างๆ ก็คือระบบไฟก็เป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะก็คือเพราะว่าระบบไฟก็ทำให้ความส่องสว่างนะครับ การมองเห็นของคันอื่น หรือแม้กระทั่งตอนกลางคืนเราก็ส่องสว่างไปที่ด้านหน้า มันก็ทำให้ ดีอีกจุดหนึ่งก็คือระบบไฟ แอล อี ดี นั่นเองนะก็คือ แอล อี ดี ไฟหน้าแล้วก็ไฟท้าย แต่ตัวไฟเลี้ยวนั้นก็เป็น ที่อยู่ด้านล่างนะฮะก็จะมีต่ำๆลงมาด้านล่างนั่นเองนะครับ ในจุดนี้ จุดเด่นที่ เก้า ก็คือเป็นจุดดีไซน์ แล้วก็มาพร้อมระบบไฟหน้าท้ายเป็น แอล อี ดี มาจุด ที่ สิบ ครับ เป็นจุดสำคัญอีกหนึ่งจุดก็คือเราขับขี่ไปมันต้องมีความประหยัดน้ำมันด้วยในตัวนะฮะอาจจะอยู่ที่เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ก็ก็จริงครับ แต่ว่ามันมีตัวช่วยอีกจุดหนึ่งก็คือระบบ เอส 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 ก็คือ Start Stop System นะครับ ก็คือเป็นระบบหยุดรถอัตโนมัติกรณีถ้าเราขับขี่ บางคนอาจจะใช้ในตัวเมืองนะฮะ ก็คือขับขี่ในตัวเมืองถ้าเราจอดบ่อยๆ หยุดบ่อยๆ การสิ้นเปลืองน้ำมันก็ ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน แต่ตัวนี้คือมันมีระบบของ เอส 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 ก็คือ Start Stop System ก็คือเราขี่รถไปแล้วหยุด รถก็จะมีการหยุดการทำงานไปในตัวนะครับ ถ้าเราจะออกตัวก็เพียงเราบิดคันเร่งนั่นเองฮะเวลาเราหยุดเครื่องยนต์หยุดทันทำงาน ก็คือไม่มีการเผาผลาญน้ำมันเชื้อเพลิง ก็ถือว่าประหยัดไปในตัวโอเคครับ ถ้าเราจะใช้งานก็เปิดได้ หรือถ้าเราไม่อยากจะใช้ก็ปิด แต่จริงๆข้อดีก็คือเราเปิดดีกว่านะครับโอเคครับ นี่คือ สิบ จุดเด่นของ NMAX ปี สองพันยี่สิบสาม ถือว่าเป็น สิบ จุดเด่นที่น่าซื้อนะครับพูดง่ายๆถ้าเราจะซื้อเราก็ต้องมีจุดที่เราต้อง มองหามองเห็นนะครับ นั่นก็คือวันนี้เรามาแนะนำก็คือ สิบ จุดนั่นเองครับ โอเคครับ วันนี้ Motorcycle Review ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีเสมอมายังไงแล้วก็เป็นกำลังใจง่ายๆ เพียงท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกันแล้วกันครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือน หากเราลงคลิปใหม่ๆไปจะได้ไม่พลาด หรือว่าท่านใดมีความคิดเห็นอยากจะพูดคุยนะครับ สามารถพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เม้นมาเยอะๆเลยนะครับ เราจะหาข้อมูลมาตอบให้กับทุกท่าน หรือนะครับท่านใดนะฮะสนใจสงสัย หรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถ หรือว่าในเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆนะฮะเราจะมีเบอร์โทรแปะไว้ใต้คลิป เพื่อสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ครับสำหรับวันนี้ฮะ Motorcycle Review ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งและวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ